สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ท่านใดที่เกิดในลัคนาตุลท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีตุลทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานและการเงินของท่านจะราบรื่น และคล่องตัวดีหรือไม่มีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นกับท่านไหม ต้องระมัดระวังอะไรเป็นหรือเปล่าจะต้องทำบุญในรูปแบบใดถึงจะเป็นการเหมาะและเสริมดวง ให้กับท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะต้องระวังอะไรไหมข้อนี้ถือว่าสำคัญมากๆมารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นเรามาฟังการงานของชาวราศีตุลก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ชาวราศีตุลช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการงานนะคะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น จะมีคนให้โอกาสท่านในเรื่องของการงานค่ะ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างนะคะ ถ้าท่านใดที่กำลังมองหา ช่องทางการหาเงินเพิ่มหรือว่าช่องทางการทำงานเพิ่มท่านจะค้นพบด้วยความรู้ความสามารถของท่านความเก่งความเฉลียวฉลาดของท่านจะมีคนสนใจท่านกำลังมองหาหุ้นส่วนก็จะได้หุ้นส่วน นะคะถ้างานติดขัดมีปัญหาก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีความคืบหน้าในเรื่องของการงานกำลังคาดหวังสิ่งใดอยู่จะประสบความสำเร็จนะคะแต่ในขณะเดียวกัน ท่านก็จะมีเรื่องราวที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นในเรื่องของการงานด้วยจะมีเรื่องที่ทำให้ท่านตกอกตกใจงานจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง นะคะอาจจะงานบางอย่างที่ท่านคาดหวังว่าจะได้ทำอาจจะไม่ได้ทำ อาจจะต้องไปทำงานอื่นที่ท่านคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าอยู่ๆก็ได้เดินทางแบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัวนะคะอาจจะเป็นอาจจะเป็นการเป็นตัวแทนของใครบางคน เพื่อไปทำงานแทนเขาหรือเป็นตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะคะท่านจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะแต่เอาเข้าจริงๆในช่วงระยะเวลานี้ท่านเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นนักวางแผนเลยละและที่สำคัญคำพูดคำจาของท่านก็ยังเป็นที่น่าเชื่อถือน่าเกรงใจนะคะ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็เป็นช่วงที่จะได้ลูกค้ารายใหม่เพิ่มขึ้นได้ลูกค้าที่น่ารักน่ารักมีโอกาสได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ด้วยนะคะและออเดอร์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะชื่นใจพอสมควรแต่เหนือสิ่งเหนือสิ่งอื่นใดนะคะชาวราศีตุลไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม อย่าได้เชื่อใจคนมากเพราะว่าท่านยิ่งโดดเด่นคนก็ จะมีบ้าง สำหรับบางคนที่หมั่นไส้และไม่ชอบท่านระวังคนกลั่นแกล้งรังแกถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายจะรับออเดอร์จากลูกค้า ท่านก็จะต้องคุยกับลูกค้าตกลงให้มั่นใจนะคะพูดให้เข้าใจตรงกันสื่อสารให้เข้าใจตรงกัน นะคะเปิดอกคุยกันไปเลยนะ ถ้าจะรับออเดอร์ท่านก็จะต้องเก็บค่ามัดจำทุกครั้งอย่าเชื่อใจลูกค้ามากและการที่ท่านจะเก็บค่ามัดจำทุกครั้งก็จะต้องเก็บในจำนวนที่ท่านไม่เสียหายถ้าลูกค้าไม่รับออเดอร์ตรงตามที่ ตกลงกันไว้ หรือ ถึงเวลาเทออเดอร์ถ้าเป็นไปได้ให้ท่านทำหนังสือสัญญาให้เรียบร้อยเลยนะคะ จะทำอะไรก็ตามอย่าประมาทเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านโดดเด่นนะแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่าการพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีข่าวดีจากการพูดคุยได้โชคลาภ จากการพูดคุยปากให้โชคให้ลาภเดินทางแล้วดีมีข่าวดีเกิดขึ้นลุยให้เต็มที่นะคะท่านใดที่ทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้กันท่านก็จะมีความรู้สึกว่าอืม มีความสุขมากขึ้นไม่ค่อยอึดอัดใจมากในเรื่องของการทำงานนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงอยู่บ้างมีปัญหาเข้ามาอาอยู่บ้างแต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าท่านรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้ได้ดีนะคะท่านจะมีความสุขกับการทำงานนะได้ทำงานที่อยากทำ มีคนไว้ใจและเข้ามาให้โอกาสท่านด้วยนะคะรับเอาไว้นะในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่าน คนรักและเมตตานะคะเหมาะแก่การขอความช่วยเหลือเหมาะแก่การพูดคุยทุกเรื่อง สำหรับการเงินของท่านท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะชาวราศีตุลใช้คำว่าโชคลาภได้เลยนะมีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีข่าวดีเรื่องมรดกทรัพย์สินมีข่าวดีเรื่องบ้าน เช่นนะคะถ้าท่านกำลังคาดหวัง อะไรก็ตามเกี่ยวกับบ้านและรถมรดกทรัพย์สิน จะได้รับสิ่งดีๆแน่นอนในช่วงนี้ไม่มากก็น้อยหรือบางท่านนะคะกำลังจัดการ พูดคุยเรื่องมรดกทรัพย์สินก็จะสำเร็จ หรือ ท่านใดที่กำลังจัดการเอกสารขอซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ยื่นเอกสารซื้อบ้านซื้อรถก็จะสำเร็จด้วยนะคะ คือพูดได้ง่ายถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ตอบตกลงเลยทีเดียวนะคะ ก็จะถือว่ามีความคืบหน้า พอสมควรและท่านก็มีความหวังด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องราวดีๆ มีเรื่องใจฟูเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลในเรื่องบ้านที่ดินทรัพย์สินเงินเงินทองทอง มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะ มีคนช่วยเหลือมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงิน หรือแม้แต่ ถ้าท่านตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆ กับใครก็ตามเรื่องเงินเงินทองทองก็จะประสบความสำเร็จ เจรจาไกล่เกลี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในช่วง สิบ วันนี้ไม่ธรรมดา ท่านจะขายดีนะคะ มีออเดอร์เข้ามาเพิ่มมากขึ้น ผลกำไรในบางวันก็ค่อนข้างที่จะชื่นใจ ฉะนั้นท่านจะต้องปรับเปลี่ยนการขายไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อดึงดูดลูกค้า ทำยังไงก็ได้ ลูกค้าจะสนใจ ลูกค้าจะเข้ามาอุดหนุนทำเลยนะคะ คนรอบข้าง จะช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทอง ค้าขายก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าจะช่วยกันโฆษณาบอกกันปากต่อปาก แนะนำกันปากต่อปากให้มาซื้อมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของท่าน จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใช้คำว่าได้โชคลาภเลยนะ ท่านจะมีความรู้สึกว่าอืมช่วงนี้ท่านมีความมั่นคงขึ้นนะคะ ได้บ้านได้รถ มีข่าวดีเรื่องบ้านและรถจัดการกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านและรถสำเร็จนะคะ ค่าใช้จ่ายยังคงเกี่ยวพันกับการเดินทาง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้าน ได้ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหา แต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ถึงแม้ว่าท่านจ่ายออกไป ท่านก็จะมีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความสุขอยู่ลึกๆภายในจิตใจ อ่ะ จ่ายแล้วได้มานะคะ อ่า ได้ใช้เงินไปกับตรงนี้ แก้ไขปัญหาให้จบ แต่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ท่านนั้นนะคะ ไม่วิตกกังวลใจอีกต่อไป ไม่ต้องมานั่งแบกรับภาระอีกต่อไป มีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหม มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ แต่ยังไงซะ ก็อยากจะขอเน้นย้ำว่าโชคลาภจากตรงนี้ไม่ได้มีกันทุกคนนะคะ เพราะว่าเงินที่ท่านจะได้จะมาจากทิศทางอื่น หรือไม่ก็มีคนช่วยเหลือ มีคนนำเงินมาให้ มีคนให้เงินท่านใช้ด้วยเสน่หาด้วยนะ ในช่วงระยะเวลานี้โดดเด่นพอสมควร เหนือสิ่งอื่นใดอย่าไว้ใจคนอื่นมากเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ระวังนะ ระวังคนเอารัดเอาเปรียบ ระวังถูกหลอกถูกโกง เรื่องเงินเงินทองทอง โดยภาพรวมก็ถือว่าท่านหมุนเงินคล่องมีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ด้านการทำบุญในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าท่านอยากจะทำบุญ ก็แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือคนที่ลำบากมากๆ มีโอกาสเดินทางไปไหนมาไหนแล้วเห็นคนลำบากยื่นมือเข้าไปช่วยเถอะค่ะ มากน้อยไม่เป็นไรนะคะ หรือ ถ้าท่านตั้งใจเอาไว้ว่า อยากจะไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้ท่านก็จะได้ไปนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับท่านจะได้สร้าง กุศลผลบุญเพิ่มนั่นเองนะคะ ค่ะขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่าน เฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ